เอากาแฟมาราดหมูมันคืออะไร แฟนฉันมันก็ปากดีนะเขาบอกเอากาแฟมาราดหมูทำไม มันคือน้ำตกจ้า วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านทองแท้จ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวสุดพรีเมียมเลยไอ้น้ำตกที่เห็นก็คือเข้มข้นมากเลยทุกคน ร้านทองแท้เนี่ยมากินบ่อยมากๆแฟนเขาติดใจไงก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ต้องปรุงเลยทุกคนที่ร้านเขาก็มีขนมถ้วยพร้อมเสิร์ฟด้วยนะ น้ำสมุนไพรตะไคร้เก๊กฮวยเขาก็มีนะจ๊ะสุดยอดไปเลยจ้า มาแล้วของฟางสั่งเป็นเนื้อธรรมดา ที่เขาราดๆอยู่คือเนื้อวากิวนะ เขาจะราดแบบนี้เลยถ้าเป็นเนื้อวากิว ของฟางเป็นเนื้อน่องลายแล้วก็รวมเนื้อเปื่อยลูกชิ้นจ้า น้ำตกข้นๆแบบนี้เลยจ้า แล้วเราก็สั่งลวกจิ้มมาด้วยนะจ้า มีเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วลูกชิ้นเนื้อ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาน่ากินมากๆเลยทุกคน แล้วเนื้อเปื่อยของที่ร้านนะคือมันละลายมากทุกคนฉันชอบหมับกินไปอมยิ้มไปซดน้ำไปอีกหนึ่งที มันละลายมากเลยทุกคนน้ำตกโคตรเข้มข้น และที่เห็นเป็นเอ็นๆแบบนี้คือเอ็นแก้วจ้า น่ากินมากๆ จะบอกว่าเอ็นแก้วมาแล้วต้องสั่งนะจ๊ะ คือมันละลายมากเลยทุกคนซดน้ำไปอีกหนึ่งที จะบอกว่าน้ำตกที่เนี่ยเขาเข้มข้นจริงๆนะ ต้องมาลอง แล้วดูลูกชิ้นเนื้อเขาแบบโอ้โห มีความเป็นลูกชิ้นเนื้อจริงๆนะ มันหอมมากๆ ติดใจเลยร้านนี้ และติดใจเอ็นแก้วมาก มันอร่อยทุกคน มันละลายมาก แล้วน้ำจิ้มที่เนี่ยเขาไม่เหมือนใครด้วย แล้วเนื้อเปื่อยก็คือแบบจะบอกว่ามันละลายในปากมากเลยทุกคน มันนุ่ม มันละมุนจนแบบฉันอยากกินอีก กินข้าวก็ต้องกินหวานจ้า มาต่อกันที่ขนมถ้วยกันเลย อันนี้เป็นขนมถ้วยใบเตยนะ หอมใบเตยมากๆเลยทุกคน แล้วหน้ากะทิคือแบบฉ่ำๆ มันแบบหอมสุดๆ มันดีบอกเลยทุกคน เพราะมันไม่หวานมาก ฉันชอบ ถ้ามาต้องสั่งนะจ๊ะ หอมใบเตยหวานมันครบรสจ้า ขนมถ้วยต้องมาช่วงเช้านะทุกคน เผื่อตอนบ่ายมามันหมดอดกินนะจ๊ะ ที่ร้านเขาก็มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะ น้ำสมุนไพรต่างๆเพียบเลยจ้า อย่าลืมมาชิมกันนะจ๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านทองแท้ อยู่ติดแมคโครข้างปั๊มเชลแยกไฟแดงนิคมเลยจ้า ปิดท้ายด้วยไอติมกันคนหนึ่งอัน ชาไทยกับเลมอน